เคยสงสัยไหมว่า ความไว้ใจเป็นสิ่งที่มีค่าแค่ไหน ความไว้วางใจในตัวคนหนึ่ง หรือในสิ่งที่เรารู้สึกปลอดภัย เป็นสิ่งที่เปราะบางมากกว่าที่หลายคนคิด และบางครั้งมันก็ถูกทำลายไปโดยไม่รู้ตัว ลองจินตนาการดูว่า คุณได้ฝากความหวัง ความมั่นใจ ไปในมือของใครบางคน คุณเชื่อว่าเขาจะรักษาความรู้สึกของคุณให้ดี จะคอยดูแลและให้ความสำคัญต่อสิ่งที่คุณฝากไว้ แล้ววันหนึ่งสิ่งที่คุณไว้ใจได้หายไป หรือถูกใช้ไปอย่างไม่เหมาะสม การทำให้ใครเสียความไว้วางใจนั้น ไม่ได้หมายความว่าแค่การทำผิดสัญญา แต่ยังหมายถึงการทำลายสิ่งที่ทำให้ใจของอีกฝ่ายรู้สึกมั่นคง สบายใจ และปลอดภัย ซึ่งความเสียหายนั้นไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว แต่มันจะยังคงสะท้อนในความรู้สึกที่ติดอยู่ในใจของเขาต่อไป หากคุณเคยให้คำมั่นสัญญาให้ใครบางคนว่า จะทำอะไรให้กับเขา และคุณกลับทำลายสัญญานั้น ความไว้ใจที่เขามีต่อตัวคุณก็จะหมดลง และการทำเช่นนั้นจะไม่เพียงแค่ทำให้เขาผิดหวัง แต่ยังส่งผลกระทบต่อจิตใจของเขาในระยะยาว พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารู้จักศีล ว่ามันเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคม รวมทั้งในตัวเอง การไม่ทำลายความไว้วางใจของผู้อื่นคือหนึ่งในการรักษาศีลที่สำคัญข้อที่เราไม่คาดคิดคือ การขโมยความไว้ใจ แม้จะไม่ใช่การขโมยของหรือทรัพย์สิน แต่การทำลายความเชื่อมั่นของผู้อื่น ก็ถือเป็นการผิดศีลเช่นเดียวกัน มันเหมือนกับการขโมยสิ่งที่ไม่เห็น แต่ความเสียหายที่มันก่อให้เกิดนั้นใหญ่โต เมื่อเราทำลายความไว้วางใจ เรากำลังทำลายความสัมพันธ์ที่สร้างขึ้นด้วยความหวังและความดี ความเสียหายนั้นอาจไม่สามารถแก้ไขได้ทันที แม้เราจะขอโทษหรือพยายามฟื้นฟูมัน ลองคิดดูว่า ความไว้ใจนั้นเปรียบเสมือนดอกไม้ ที่ถูกบรรจงปลูกในใจของคนหนึ่งเมื่อมันได้รับการดูแล มันจะเติบโตและผลิบาน แต่หากถูกทำลายหรือถูกละเลย มันก็ไม่สามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ เราทุกคนล้วนมีความสามารถในการเลือกที่จะรักษา หรือทำลายความไว้ใจของผู้อื่น หากเราคิดถึงผลกระทบที่ตามมา อาจจะทำให้เราเลือกการกระทำที่ดีกว่า เลือกที่จะรักษาความไว้วางใจของผู้อื่นไว้ เพราะเมื่อเราเคารพความรู้สึกของคนอื่น และรักษาความไว้ใจของเขา เราก็จะได้รับความเคารพและความไว้วางใจในตัวเราเองด้วย เมื่อเราได้ขโมยความไว้วางใจของใครบางคนแล้ว เราจะมีวิธีฟื้นฟูมันได้อย่างไร คำตอบอาจไม่ง่าย แต่ทุกการกระทำที่ดีเริ่มต้นจากการเรียนรู้ที่จะระวังและรักษาคำพูด คำสัญญา และความไว้ใจที่เรามอบให้ผู้อื่น เพื่อให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าอย่างสงบ และมีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนกับคนรอบข้าง การไม่ขโมยแม้แต่ความไว้ใจ จึงเป็นหลักธรรมที่สำคัญ ไม่เพียงแต่ในการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีสันติสุขในจิตใจ และในสังคมที่เราก้าวเดินไป ถ้าความไว้วางใจสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ คุณจะทำอะไรเพื่อรักษามัน ถ้าคุณลองมองลึกลงไปในใจของคุณเอง ความไว้วางใจที่เรามอบให้กับผู้อื่น ไม่ใช่แค่การกระทำที่เราแสดงออกไป แต่มันคือการสะท้อนถึงความมั่นคงในตัวเราเอง เรามักจะมอบความไว้วางใจให้กับคนที่เรารู้สึกว่าเขาสามารถไว้ใจได้ แต่หากเราเคยถูกใครบางคนทำลายความไว้วางใจนั้น เราจะรู้สึกอย่างไร ความรู้สึกเหล่านั้นมักจะไม่หายไป มันอาจจะสะท้อนกลับมาในความไม่มั่นใจ หรือในคำถามที่ว่าเราจะไว้ใจใครได้อีกไหม การทำผิดศีลในเรื่องความไว้ใจนั้นไม่เพียงแค่ทำลายความสัมพันธ์กับคนอื่น แต่ยังส่งผลกระทบต่อตัวเราเอง เราอาจจะเริ่มสงสัยในตัวเอง ว่าทำไมเราถึงเลือกเชื่อคนที่เราไม่ควรจะเชื่อ หรือทำไมเราถึงยอมให้ใครเข้ามาทำลายสิ่งที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แต่การเรียนรู้จากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่สามารถช่วยให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ การยอมรับว่าเราเคยทำผิด และพยายามแก้ไขมันด้วยความจริงใจคือก้าวแรกในการฟื้นฟูความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่ในตัวผู้อื่น แต่ในตัวเองด้วย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราทำจิตใจให้สะอาด รู้จักการสังเกตตัวเอง และรู้จักการปรับตัวให้ดีขึ้นในทุกสถานการณ์ การรักษาความไว้วางใจที่มีค่าไม่ใช่เพียงแค่การไม่ทำลายความเชื่อมั่นของผู้อื่น แต่ยังเป็นการรักษาความบริสุทธิ์ในใจของเราเอง หากเราให้ความไว้วางใจคนอื่นอย่างจริงใจ เราก็จะได้รับความไว้วางใจจากพวกเขากลับคืนมา เราไม่ได้แค่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังสร้างความสงบสุขในใจตัวเอง ความมั่นคงในความเชื่อมั่น และในที่สุดก็จะนำพาเราไปสู่การมีชีวิตที่มีความสุขและสันติ การรักษาความไว้วางใจ ไม่ใช่แค่การมอบให้กับคนอื่น แต่ยังเป็นการมอบให้กับตัวเอง การเลือกที่จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์และรักษาคำพูด คือสิ่งที่ช่วยให้เรายืนหยัดในโลกนี้ได้อย่างมั่นคง เราจะรักษาความไว้วางใจนี้ให้ยั่งยืนได้อย่างไร จะมีวิธีใดที่เราจะไม่ให้ความผิดพลาดในอดีตเกิดขึ้นซ้ำอีก คำตอบนั้นอยู่ที่ตัวเราเอง อยู่ที่ความตั้งใจและความใส่ใจในทุกการกระทำและทุกคำพูดของเรา อย่าลืมว่าการที่เราสามารถรักษาความไว้วางใจในตัวเองและผู้อื่นได้ คือการทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นในสายตาของผู้อื่น และในใจของเราเอง การรักษาความไว้วางใจ จึงเป็นการปฏิบัติที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิต เมื่อเราพูดถึงการรักษาความไว้วางใจแล้ว สิ่งที่ตามมาคือการรักษาศีลที่แท้จริง เพราะการรักษาศีลไม่ใช่เพียงแค่ การหลีกเลี่ยงการกระทำผิดในทางกายหรือวาจา แต่ยังหมายถึงการรักษาความบริสุทธิ์ในใจของเราเอง การรักษาความจริงใจ และความซื่อสัตย์ที่ไม่เอาเปรียบผู้อื่น และไม่ทำให้ใครต้องรู้สึกผิดหวังจากการที่เราทำให้ความไว้วางใจของเขาหายไป ลองสังเกตดู ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะไม่ทำลายความไว้วางใจของผู้อื่น เรากำลังเลือกที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าในบางครั้งอาจรู้สึกว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก หรือแม้กระทั่งเสียผลประโยชน์ส่วนตัว แต่ในระยะยาวสิ่งเหล่านี้จะกลับมาสู่เราในรูปแบบที่เป็นสิ่งดีงาม นั่นคือความเคารพจากผู้อื่น ความมั่นคงในจิตใจ และความสงบในชีวิต พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การกระทำที่ดีไม่ได้หมายความเพียงแค่การปฏิบัติตามข้อกำหนด แต่คือการกระทำที่มาจากความรู้สึกจริงใจ และการตั้งใจที่บริสุทธิ์ การไม่ทำให้ผู้อื่นเสียความไว้ใจนั้น ถือเป็นการรักษาความดีทั้งในตัวเราและในสังคมรอบข้าง สิ่งนี้ทำให้เราเป็นคนที่มีคุณค่า และได้รับการยอมรับในสังคม ความไว้วางใจคือสะพานที่เชื่อมโยงใจของเราและผู้อื่น หากสะพานนี้ถูกทำลาย มันอาจจะยากที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ แต่ถ้าหากเราสามารถรักษามันได้ ทุกการกระทำ ทุกคำพูดที่เราแสดงออกไป จะเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเปี่ยมไปด้วยความเข้าใจ เราจะรักษาความไว้วางใจของผู้อื่นได้อย่างไร คำตอบอยู่ที่ตัวเราเองที่ต้องคำนึงถึงการกระทำในทุกวัน รักษาความจริงใจในคำพูดและการกระทำของเรา และเลือกที่จะไม่ทำร้ายความเชื่อมั่นที่คนอื่นมอบให้ เมื่อเรารักษาความไว้วางใจนั้นได้ เราก็ไม่เพียงแค่รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น แต่ยังเป็นการทำให้จิตใจของเราเป็นไปในทางที่ดีขึ้น สงบขึ้น และยั่งยืนขึ้น การรักษาความไว้วางใจ จึงเป็นการรักษาศีลที่แท้จริง ที่ไม่เพียงแค่การไม่ทำผิด แต่ยังเป็นการสร้างความดีที่มีความหมายในทุกการกระทำของเราเอง ดังนั้นการที่เราไม่ขโมยแม้ แต่ความไว้วางใจของใครสักคน จะช่วยให้เราสามารถมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข และความสงบ ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเราและผู้อื่นจะยังคงอยู่ต่อไป และนั่นคือวิธีที่เราจะเติบโตขึ้นในแง่ของความเป็นมนุษย์ที่ดี และมีคุณค่าในสังคมนี้ การขโมยความไว้วางใจ แม้จะไม่ใช่การขโมยทรัพย์สินที่จับต้องได้ แต่กลับเป็นการทำลายสิ่งที่มีค่า และเปราะบางที่สุดในความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน เมื่อเราทำลายความไว้วางใจของผู้อื่น ไม่เพียงแต่เราจะเสียความสัมพันธ์นั้นไป แต่ยังสะท้อนถึงการขาดความซื่อสัตย์และความจริงใจในตัวเราเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรารักษาศีล ซึ่งไม่เพียงแค่การหลีกเลี่ยงการกระทำที่ผิด แต่ยังหมายถึงการรักษาความบริสุทธิ์ในจิตใจ และการมีจิตที่เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์และความไว้วางใจ เราทุกคนสามารถเลือกที่จะรักษาความไว้วางใจของผู้อื่นได้ ผ่านการกระทำที่ดี ความจริงใจ และการไม่ทำลายสิ่งที่มีค่าในความสัมพันธ์ ท้ายที่สุดเมื่อเราไม่ขโมยแม้แต่ความไว้วางใจ เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และเต็มไปด้วยความเคารพในตัวเราและผู้อื่น นั่นคือการสร้างชีวิตที่สงบ และมีความสุขอย่างแท้จริง